วิธีส่งรูปภาพใน Messenger ให้ได้รูปภาพคมชัดแบบ HD ใครที่กำลังเจอปัญหาส่งรูปภาพใน Messenger ไม่ชัด ภาพเบลอภาพไม่ชัด เดี๋ยวคลิปนี้มีวิธีมาแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่รู้ตามมาดูค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Oppo แตะเข้าไปที่ Messenger นะคะ แตะเข้าไปแชทของเพื่อนที่เราต้องการที่จะส่งภาพให้ค่ะ แตะไปที่อัลบั้มหรือคลังรูปภาพของเราตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ เราจะสังเกตเห็นคำว่า HD ตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ ให้เราทำการเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะส่งให้เพื่อนนะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ แตะคำว่าส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ รูปที่เราส่งไปหาเพื่อนจะขึ้นคำว่า HD ตรงมุมบนนะคะ นั่นหมายความว่ารูปภาพที่เราส่งให้เพื่อนๆ ภาพจะคมชัดมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เมื่อได้แบบนี้กดปัดหน้าจอออกไปเลยนะคะ จะพาไปล้างไฟล์ cache ไฟล์ขยะในแอป Messenger กันค่ะ กดค้างไว้ที่ Messenger นะคะ แตะไปที่ตัว i มุมบนค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ แตะไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลค่ะ มายังหน้านี้นะคะ ให้เราสังเกตคำว่า cache นะคะ จะมีอยู่ที่ สี่สิบหกจุดหก เมกะไบต์ตรงนี้นะคะ ให้เราล้าง cache ออกค่ะ ตรงนี้เป็นศูนย์นะคะ สิ่งที่หายไปกับการล้างจุดนี้คือไฟล์ cache ไฟล์ขยะที่สะสมอยู่ใน Messenger ของเรานะคะ Messenger ของเราจะไม่อืดไม่ช้าไม่ค้างนะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมเข้ามาทำการล้างบ่อยๆนะคะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะ